สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอแตม มีสไลม์แม่ปูเป้ค่ะ และ ไม่แล้ว วันนี้แกะกันเลยค่ะ เปิด กล่องอะไรคะ
มีอะไรบ้างคะลูก
กล่อง กล่องค่ะ
กล่อง
กล่องอีกแล้ว เห็นมีกล่องเยอะมากเลยค่ะ นี่ น้ำ นี่เป็นอะไร
กาวค่ะ
กาว อันนี้
น้ำยาสไลม์
น้ำยาสลาม หืม
ยกมาเลยค่ะ
อันนี้อะไร
กล่องสวยไหมคะ
กล่องสวยค่ะ
กล่องนั้นนะคะ สีชมพูอะค่ะ
สวยค่ะ
กากเพชร
กับเพชรแล้วก็
สี
สีแดง
อืม อะไรอีก
ต่อไปสีเหลือง
ไหนยกขึ้นมาให้พี่ๆดูด้วย
แล้วก็กลับไปสีเขียวค่ะ ทะเล
มีอะไรคะอันนั้นน่ะ
มันคือสี
สี
สี
สีอะไรมั่ง
สีชมพูกับสีม่วงค่ะ นี่เป็น
กลิ่น
กิน
กลิ่นอะไรมั่งคะ
สีชอบกินสตรอเบอรี่
ใช่ เก่งมาก แล้วมีอะไรอีก
และแต่ ช้อน
แล้วก็มีอะไรอีก
ถ้วย เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะมึงเดี๋ยวจะ
เปิดเลยค่ะ เอาอีก อ่า แค่ไหน พอ อ่า พอไหม
และ
ต่อไปใส่สีค่ะ
สีนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เอาสีอะไรดี
สีนี้
สีอะไรคะ
อันนี้สี
สีอะไรคะ
สีม่วง
ใช่ค่ะ สีม่วง สีม่วงอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ทำสีม่วงเนอะเฌอแตมชอบใช่ไหม พอแล้วลูก
โหค่ะ เธอจะจะไปแล้วค่ะ
จะเป็นแล้วค่ะ จะเป็นแล้วเหรอ
เละ
อ่ะ คนละยกให้พี่ๆดูหน่อย
ช่วยว่าเป็นสีม่วงแล้วอะ
ต่อไปใส่อะไรคะ
เธอกิน
กรีน เอากลิ่นอะไรดี
สีส้ม
ได้ค่ะ ใส่ไปยังอะ
เธอมันเข้าไปข้างในแดง
อืม ค่ะ
แล้วก็คน ไป
หอมไหม หอมกลิ่นส้มไหม
หอมมาก
อืม
กินส้ม มันจะเป็นสลัดมันจะเป็นสลัดคะ
จะเป็นแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
ยังไม่ได้ใส่น้ำยาเลยอะ
น้ำลา
<laughs>
น้ำลา
เป็นไงคะ จะเป็นยัง
จะเป็นแล้ว จะเป็นโกโก้แล้วอ่ะ
เป็นแล้วเหรอ
นี่
เฌอแตม เฌอแตมลืมใส่อะไรรู้เปล่า
ที่มา
ใส่กากเพชร ใส่ไหมคะ
ใช่
เอาสีอะไรดี สี
แดง
อ่าไปเลย
กระเพาะลงไปแล้วก็คน
นี่ไง จะเป็นแล้วเห็นไหม เป็นไงคะ เป็นสไลม์ยังคะ ว้าว นวดเลยไหม
พูดเลย
เอาออกมาเลย นวดไปเรื่อยๆ มันก็เป็นแล้วลูก นวดนวดนวด
แต่ลองจิ้มจิ้มดู ฟินมาก
ไหนจิ้มพี่พี่ฟัง โอ้เสียงฟินเนาะ จิ้มเป็นนะเปล่า
ก็ ลาลาลาดูดู ฮึ ฟิน
ฟินเหรอ
เป็นกองแล้วจ้า มีวิกวิกด้วยจ้า
สไลม์เฌอแตมชื่ออะไรคะ
วิตา
วิต้า อ๋อชื่อวิต้า โอเค โอเค
ทลามจ้า ถ้าเราถึงนี้ก็ดีนะคะ
ดีมากเลยไหมอะ
ดีมาก
เล่นสนุกเลยไหม
สนุกมากค่ะ
ทำง่ายไหม
ทำง่าย ทำสลามให้ดำจากเปลี่ยนชื่อ
เป็นไรคะ
บูนี้
มูนิ อ๋อได้ สลามมูนิ อ่ะได้ โอเค
พี่จะทำเก่งไหมคะที่นี่เท่ากันไหมครับดูสิคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เราชีวิตกันกันเลยนะคะ วันนี้จะไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ